สวัสดีค่ะ ก็คลิปนี้จริงๆแล้วเป็นคลิปถ่ายซ่อม ก่อนหน้านี้เนี่ยมีพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง conflict หรือว่าปมขัดแย้งเนี่ยไปแล้ว แต่ว่าเสียงมันเบาก็เลยอ่ะอัดใหม่ละกัน ก่อนหน้านี้คลิปแรกเนี่ยมีบอกไปแล้วว่า เอ้ย fiction กับ non fiction เนี่ยมันต่างกันยังไง สิ่งที่ทำให้ fiction ต่างจาก non fiction หนึ่งในนั้นก็คือเรื่อง conflict นี่แหละ ถ้าจะมีเรื่องราวเกิดขึ้น story อะไรก็ตามเกิดขึ้น ในนั้นจะมี conflict อยู่เสมอ นั่นคือพวกนิยาย นิทาน เรื่องสั้น ที่มันอยู่ใน category ของของ fiction อะนะคะ ทีนี้ conflict ที่ว่าเนี่ย เรามาพูดถึงกันก่อนเลยละกันว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มองเห็นไหม ก็จะแบ่งหลักๆนะคะ เป็นสามอย่าง อย่างแรกเนี่ยก็คือตัวคนกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยก็คือตัวคนกับคน แล้วก็สามเนี่ยก็คือคนกับตัวเองอะทีนี้เนี่ย อันเนี้ยข้อหนึ่งใช่ป่ะ ก็จะมี หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือสิ่งแวดล้อมเนี่ย สิ่งแวดล้อมประเภทไหน ก็จะมีเป็นพวกแบบภัยธรรมภัยธรรมชาติ หรือว่าอย่างที่สองเนี่ยก็คือสังคม อย่างภัยธรรมชาติอย่างเงี้ย ก็แบบยกตัวอย่างไปแล้วว่าเป็นแบบเออพวกพวก deep impact อะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนกับเอ่อคนเนี่ยจะต้องเจอกับพวกแบบแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วจะต้องหนีตาย พวกเนี้ยค่ะก็คือเป็นคนที่ against กับภัยธรรมชาติ ส่วนอันที่สองเนี่ยก็คือคน against กับสังคม คือไม่ว่าที่ไหนๆเนี่ยมันก็จะมีสังคมของเขาเนอะมีประเพณีมีอะไรแบบนี้ของเขา ทีนี้มันอาจจะเกิดจากว่า เอ้ย คนที่มีความคิดนอกคอกว่างั้นเถอะ จากสังคมที่เป็นอยู่ คือสังคมที่ว่าเนี่ยจะเป็นระดับครอบครัวก็ได้ เป็นระดับโรงเรียน สถานที่ศึกษา หรือแม้กระทั่งสังคมทั่วไป หรือว่าแม้กระทั่งแบบสมมุติว่าฝรั่งมาที่เมืองไทยแล้วเจอ culture shock อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นคน against สังคม แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยก็คือคน against กับคน พูดง่ายๆก็คือพวกตัวตัวเอกกับตัวร้ายว่างั้นเถอะ หรือว่าอาจจะไม่ใช่ตัวเอกหรือตัวร้าย คือคำว่าตัวร้ายมันมันฟังดูแย่เนอะแต่จริงๆแล้วเอ่อถ้าใช้คำว่า antagonist น่าจะดีกว่า คือคนที่เป็นตัวหลักเนี่ยก็คือ protagonist คนที่เป็นคนที่ขัดแย้งกับคนแรกนั่นน่ะเรียก antagonist คือพูดง่ายๆว่าคนแรกเนี่ยที่เป็น protagonist เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นฝ่ายดีเสมอไป เขาอาจจะเป็นผู้ร้ายก็ได้เพียงแต่เขาเป็นตัวดำเนินเรื่อง ดังนั้นเนี่ยคนที่เอ่ออยู่ฝั่งตรงข้ามกับผู้ร้ายเนี่ยก็คือตำรวจ ก็คือตำรวจณที่นี้เขาอาจจะเป็น antagonist ก็ได้ แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือลักษณะของคน against กับคน คือไม่ต้องมองว่าฝ่ายไหนฝ่ายดีหรือฝ่ายร้าย แต่เอาเป็นว่าคนที่มีความความขัดแย้งกันละกัน ตัวละครที่มีความขัดแย้งกัน เออ แล้วก็มาที่ข้อที่สามเนี่ยก็คือตัวคน against กับตัวเอง คือมันอาจจะดูแบบเหมือนอารมณ์ตีตีอกชกหัวตัวเองอะไรอย่างนี้เนอะ คือแต่ละคนน่ะมันถูกเลี้ยงมากันแบบ แต่ละแบบมันก็จะมีเหมือนกับเส้นมาตรฐานในใจนะคะว่าเอ้ยถ้าแบบเนี้ยมันเขาโอเคแต่ถ้าสมมุติว่าเขาจะต้องก้าวเลยมาตรฐาน สิ่งเส้นในใจตัวเนี้ย มันทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจละอย่างเช่นสมมุติว่า ฉันโตมากับครอบครัวที่จะต้องล้างมือทุกๆเย็น แต่ทีนี้เนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาอาจจะต้องไปแบบ สังสรรค์ข้างนอกแล้วมันไม่มีที่ล้างมือเขาก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ย รู้สึกกระสับกระส่ายรู้สึกว่าแบบไม่สบายใจรู้สึกว่าอะไรทั้งๆที่ สำหรับคนนอกที่ไม่ใช่ครอบครัวของเขาเนี่ยรู้สึกว่าแบบเออถ้ามันไม่สะดวกหรือว่าอะไรไม่ไม่ล้างมือก็ก็ไม่เป็นไรนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เจ้าตัวก็จะรู้สึกว่าแบบไม่สบายใจรู้สึกว่าแบบไม่ไม่ชอบใจอันนี้ก็คือเริ่มมีการแบบ against กับตัวเองละว่าแบบเฮ้ยมันไม่โอเคอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็คือเป็นเป็นปมขัดแย้งหลักๆที่ที่มันจะอยู่ในนิยายอะนะคะ ประเด็นที่จะพูดถึงเรื่องของปมขัดแย้งเนี่ยที่แยกจำแนกให้เนี่ยมันก็ไม่ใช่อะไรหรอก คือ เอาไว้เตือนใจนักเขียนมากกว่า บางคนเนี่ยสร้างปมขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองสร้างปมอะไรไว้บ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้าพวกเนี้ยไอ้เจ้าพวกเนี้ย คือมันเหมือนกับเป็นคล้ายๆกับคัมภีร์อะค่ะเพื่อที่จะให้คนเขียนไม่หลงลืมว่าตัวเองทำอะไรลงไปบ้างอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเรื่องปัญหาของการ ลืมบ้างหรือว่าเอ่อไม่ทันเห็นบ้างว่าตัวเองทิ้งปมอะไรเอาไว้อยู่ในนิยายของตัวเอง อะไรแบบเนี้ยแล้วมันนิยายเรื่องนึงเนี่ยค่ะอยากจะสร้างปมขัดแย้งอะไรอ่ะสร้างไปเลยแล้วคนชอบด้วยนะ แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อสร้างเขาขึ้นมาแล้วเนี่ยหน้าที่ของคนเขียนที่ดีเนี่ยก็คือควรจะเก็บปมเนี้ยให้หมดต้องคลายปมมันออกไปเพื่อที่ว่าทุกอย่างจะได้แบบเรียบร้อยสมบูรณ์อะไรแบบนี้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องปมขัดแย้งเนี่ยมันก็จะไปลิงก์กับพวกเส้นเรื่องนะคะ อันนี้คือหน้าตาของเส้นเรื่อง มันดูเป็นแบบ <laughs> อะไรก็ไม่รู้เนอะกระยึกกระยึกคือตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนของ background นั่นหมายความว่าคือการปูพื้นว่าแบบเอ้ยเอ่อเนื้อเรื่อง คืออะไรที่ คนอ่านควรจะรู้บ้าง และจากนั้นเนี่ยเส้นเรื่องเนี่ยก็เริ่มพีคขึ้นมาเมื่อเมื่อตรงนี้จะเรียกว่า beginning force จริงๆเราชื่ออะไรก็ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าอันนี้เป็นลักษณะของเส้นเรื่องที่ที่เกี่ยวข้องกับปมขัดแย้ง คือในเส้นเรื่องหลักเนี่ยก็จะอุดมไปด้วยเส้นเรื่องรองจึ๊กๆตรงนี้เป็นภูเขาอีกภูเขาหนึ่งเล็กๆตรงนี้นะจริงๆแล้วอ่ะ ก็คืออันนี้คือภาพขยายว่างั้นเถอะว่าเนี่ยคือภูเขาเล็กๆอีกอีกลูกหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันภูเขาอีกเล็กอีกลูกหนึ่งไอ้ภูเขาที่ว่านี่มันจริงๆมันก็คือปมขัดแย้งอะค่ะเส้นเรื่องหลักเนี่ยคือเส้นเรื่องของปมขัดแย้งหลักของเรื่องนั้น และไอ้ยิบยิบย่อยๆเนี่ยก็คือปมขัดแย้งเหมือนกันแต่เป็นปมขัดแย้งที่รองลงมาไม่ใช่ปมขัดแย้งหลัก เพราะงั้นเนี่ยคือในเส้นเรื่องหนึ่งเรื่องเนี่ยมันก็จะอุดมไปด้วยเส้นเรื่องย่อยๆหรือ conflict ย่อยๆ ที่คนเขียนพึงจะต้องตามไป จัดการแก้ไขมัน คือยิ่งส่วนตัวนะ ยิ่ง conflict ใส่เข้าไปเยอะเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่เนื้อเรื่องจะสนุกอะยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความละเอียดละออฝีมือการเขียนของคนเขียนด้วย แล้วก็ ประสบการณ์การอ่านด้วย ที่จะทำให้มันออกมาทำเป็นเส้นเรื่องออกมาที่ที่โอเคได้ยกตัวอย่างเกี่ยวกับเอ่อเรื่อง conflict หน่อยละกันสมมติว่าในเรื่องนั้นมี conflict อยู่สี่ สี่ตัว conflict แรกเนี่ยก็คือ พระเอกกับนางเอก แล้วก็ conflict ที่สอง พระเอกกับนางร้าย conflict ที่สาม นางเอกกับ นางร้ายแล้วกัน และ conflict ที่สี่เนี่ยก็คือนางเอกกับพระเอกทีนี้ เราก็มาดูสิว่าในเส้น ปมเขาเรียกในเส้นเรื่องเนี้ยปมขัดแย้งหลักมันควรจะเป็นอะไรก็คือถ้าเท่าที่ฟังเนี่ยคือเหมือนกับเป็นเรื่องพระเอกนางเอกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมันน่าจะออกแนวแบบ love ๆใช่ป่ะเพราะงั้นเนี่ย นางเอกกับพระเอกเนี่ย เป็นอะไรที่ควรจะเป็นขนมหวานที่เราเก็บไว้สุดท้าย เพราะงั้นเนี่ยเขาพระเอกกับนางเอกเนี่ยเป็น conflict ของเส้นเรื่องหลักละกัน ทีนี้เนี่ยเอ่ออีกอันนึงก็คือเกี่ยวกับนางร้ายใช่ป่ะคือนางร้ายนี่เจ๋งมากคือนางสามารถไปมีไปขัดแย้งกับพระเอกก็ได้นางสามารถมาขัดแย้งกับนางเอกก็ได้นะ เอาเป็นว่าสมมุติว่าตรงนี้เป็นเป็นส่วนของพระเอกกับ พระเอกกับนางร้ายแล้วก็นางเอกกับนางร้ายคือมันแล้วแต่แล้วแต่คนเขียนจะให้ความสำคัญกับปมไหนมากกว่ากันมันแล้วแต่ว่าคุณจะออกแบบ เอ่อเนื้อเรื่องแบบไหนคือจะพระเอกกับนางร้ายก่อนคลี่คลายพระเอกกับนางร้ายก่อนหรือว่าจะคลี่คลายนางเอกกับนางร้ายก่อนก็แล้วแต่ คือแล้วแต่คุณดีไซน์เลยแต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ต้องถ้าถ้ามันมีเกิดขึ้นคุณก็ต้องแก้มันอะว่างั้นเถอะแต่การเรียงลำดับแล้วแต่ แล้วก็เมื่อเราให้พระเอกกับนางเอกเป็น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 ปมขัดแย้งหลัก พูดง่ายๆก็คือมันมันคือจุดพีคที่สุดของเรื่องที่จะทำให้เอ่อคนอ่านลุ้นในเรื่องนี้ถ้าเป็นนิยายต่อสู้ก็คือบอสใหญ่ว่างั้นเถอะคือคุณคงไม่ไปแก้บอสใหญ่แล้วจากนั้นพอต่อมาก็ค่อยมาเจอลูกกระจอกใช่ปะเพราะว่า มันมันเหมือนกับเมื่อไหร่ที่เราเจอบอสใหญ่เรียบร้อยแล้วอะลูกกระจอกก็ไม่มีความสำคัญอะไรมัน ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะใส่เข้ามาอีกแล้วอะคือเรื่องมันจบแล้วมันควรจะลงมาได้แล้วแบบนี้ค่ะอันนี้เป็นประโยชน์เป็นเป็นลักษณะของเส้นเรื่องของของพวกแบบ fiction เพราะงั้น ลองดู conflict ดีๆว่ามัน เราจะเราจะออกแบบมันตรงไหนบ้างและเมื่อเรารู้ว่า conflict ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างเราก็ค่อยตามแก้ไปแล้วก็เรียงลำดับการแก้ conflict ให้เป็นไปตามเป็นไปตามอารมณ์ของเรื่อง อย่างที่หนิงบอกไปแล้วว่าก็คือถ้าอารมณ์ของเรื่องจุดที่ peak ที่สุดก็คือจะต้องเป็นบอสใหญ่ที่เก่งที่สุดใช่ปะ แล้วคุณเอาบอสใหญ่มาอยู่ตรงเนี้ย แล้วที่เหลือจะทำอะไรเหรอ ใช่ปะ อันนี้คือลักษณะการออกแบบของแล้วก็การเล่นกับ conflict ในในนิยายคือถ้าเป็นไปได้ออกแบบก่อนมันก็จะช่วยช่วยในแง่ของ mood อารมณ์ของคนอ่านช่วยให้เราไม่หลงทางประมาณนี้ค่ะอันนี้คือประโยชน์ของการได้รู้จัก conflict ของตัวเองลองหาออกมาดูแล้วกันค่ะหนิงคิดว่ามันน่าจะช่วยได้เยอะในเรื่องของการเขียนนิยายนะ